สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ map Pet Simulator X ครับผม เย้ กลับมาแล้วฮะ หลังจากห่างหายไปหลายวันเลยนะครับผม ใน สองสาม วันที่ผ่านมานะฮะ ผมก็ได้ทำการ เอ เอฟ เค นะครับ ได้ทำการเปิดไข่ตามหาเจ้าตัว Tiki Dominus นะครับผม สรุปมันอ่าน Tiki ใช่ไหมน่าจะ Tiki แหละ ได้เปิดไข่เจ้าตัว Tiki Dominus มานะฮะ ซึ่งจะเอาไปขาย แต่แล้วไม่คิดว่าจะเกิดขึ้น ผมเปิดเจ้าตัวนี้ได้แล้วครับ เย้ ไม่คิดว่าจะได้ เพราะว่าเห็นว่าตัวเนี้ยเปิดยากมาก เปิดได้ยากมากฮะ ผมเปิดได้จากตู้นี้ เอ เอฟ เค เปิดทิ้งไว้ เสียดายที่เจ้าตัวนี้นะฮะ ไม่มี footage ให้ดู ไม่มี footage ที่ตอนเปิดได้นะฮะ เพราะว่าผมเปิดทิ้งไว้ตอนที่ผมหลับนั่นเอง ได้มานะครับ จากการ เอ เอฟ เค เปิดไข่เอาไว้นะฮะ นี่น้องน่ารักมาเลยใส่หน้ากากมาเลยนะฮะ มาดูข้อมูลตัวนี้กันหน่อยดีกว่านะฮะ Huge Tiki Dominus นะครับผมตัวที่ผมได้มาคือเป็นตัว golden นะฮะ buff ของตัวนี้นะครับผมคือ Agility สอง นะฮะ เคลื่อนไหวเร็วขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เสียดายตรงนี้ skill หรือ buff ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ มีคนเปิดตัวนี้ได้แล้วทั้งหมด ห้าร้อยสี่สิบสี่ ตัว ราคากลางนะฮะ ที่คนส่วนใหญ่เขาขายกันตอนนี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยหกสิบสอง billion จนถึง เก้าร้อยสามสิบสอง billion เกือบหนึ่ง trillion เลย แรงมากแม่ เรียกได้ว่าเป็นตัวที่มีราคาแพงที่สุดนะฮะ ที่ผมมีนะครับผม ราคาแรงที่สุดแล้ว ถึงว่าตอนที่กลับเข้ามานะฮะ เห็นค่า ไอ ไอ พี ของผมนั้นขึ้นทะลุไปถึง สี่จุดสาม trillion เลย จากเดิมอยู่ที่ สามจุดสาม trillion นะฮะ โอ้โห ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ตัวนี้มา เอาล่ะ ไปดูในตลาดกันหน่อยดีกว่าฮะ มาเราเข้ามาดูในตลาดกันหน่อยดีกว่านะฮะ มีคนขายไหมเจ้าตัว Tiki โอ้ตัวไททานิกอยากได้บ้างจัง อ่ามีคนขายอยู่นะฮะ ตัว Tiki Dominus ครับ มีคนตั้งไว้ อันนี้เป็นตัวธรรมดานะ โอ้ skill teamwork ด้วย ห้าร้อยยี่สิบเก้า billion ราคาต่ำลงมาจากตัว golden นะฮะ ห้าร้อยยี่สิบเก้า มีคนอื่นขายไหม ไม่มีไม่ไม่มีแล้ว อ่ะเดี๋ยวดู golden กัน มาดูตัว golden กัน ร้านนี้ขายอยู่ที่ เก้าร้อยสิบ billion โอ้โหตั้งไว้สูงมาก แต่จากการคาดการณ์คิดว่าถ้าจบอีเวนต์ Summer World นี้นะฮะ ราคาตัวนี้อาจจะขึ้นอีกก็ได้ เพราะว่าจะเริ่มหายากขึ้นแล้วนะฮะ เป็นอีกตัวนี้ที่ราคาค่อนข้างสูงเลยนะครับเอาเรามาดูตัวเล็กกันหน่อยดีกว่าครับ ตัวเล็กของเราทิกิตัวที่เราเอามาขาย เปิดไข่แล้วเอามาขายนะฮะ ดูซิว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่ ไหนขายที่เท่าไหร่เอ่ย ร้านนี้ขาย สองร้อยสามสิบ million ราคาตกแล้วจ้า <laughs> ราคาตกแล้ว จากที่ขายได้ แปดร้อยห้าสิบ million เหลือจะ สองร้อย million แล้วครับ คาดการณ์ว่าในอีก หนึ่งถึงสอง วันนี้ สองร้อย billion น่าจะแตะถึงแล้ว ราคาตกแล้วฮะ ช่วงนี้ที่ผมเปิดขายได้อ่าได้กำไรค่อนข้างมาเยอะอยู่ แต่หลังจากนี้น่าจะราคาตกแล้ว ขาย สองร้อยห้าสิบ น่าจะตึงๆแล้ว ไม่น่าขายได้แล้วนะฮะ มีร้านอื่นอีกไหมที่ขาย อ่าร้านนี้ขายเท่าไหร่ ร้านนี้เดี๋ยวนะ หนึ่งจุดหกสอง ถามจริง อันนี้ตั้ง overprice เกินไปแล้ว ร้านนี้ขาย สามร้อยห้าสิบ million อืม มันก็ตึงแล้วนะ อ่ะข้างหลังมี ข้างหลังมี ข้างหลังขายเท่าไหร่ สอง องร้อยเจ็ดสิบแปด million นะฮะ บางคนยังขายแบบราคาสูงอยู่เลยนะฮะ แต่ก็นั่นแหละครับ ผมเคยลองขายราคาประมาณ สองร้อยแปดสิบ แล้วก็เริ่มขายไม่ออกแล้ว ต้องตั้งที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบ million โอ้ ร้านนี้มีขายไข่ใหม่ด้วย Tiki Egg นะฮะ ในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานะครับ มีอัปเดตลับๆเข้ามานะฮะ นั่นก็คือไข่ Tiki Egg นั่นเอง เราสามารถที่จะรับได้นะฮะ คอยรับได้ตอนเวลาเที่ยงวันกับตอนเที่ยงคืนนะครับผม ตอนนี้ผมมีอยู่หลายใบแล้วนะฮะ รอรับเอาไว้เปิดหลาย account แล้วรอรับไว้นะฮะ ตอนนี้ราคาขายทิกิราคากลางอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสองห้า billion ถึง หนึ่งจุดห้าสาม billion ราคาตกขนาดนี้แล้วเหรอจำได้ตอนที่เข้ามาใหม่ๆคืออยู่ที่ประมาณ สี่ billion เลย ตกไวมาก แหม่เสียดายรุ่นนี้น่าจะเอาไปขายสักก็ดี เปิดหน่อยไหมอ่ะทดลองหน่อย เผื่อโชคเข้าข้าง อาจจะได้อีกสักตัวหนึ่งสักสามฟองไป ลุย ฮะ อ้าว what อ๋อโอเค นึกว่า bug หาย <laughs> ขอหน่อยตัวใหญ่ อือหือสามตัวไม่ซ้ำกันเลย <laughs> เกลือไม่ได้ตัวใหญ่ มันได้ตัวใหญ่ยากด้วยแหละ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ตัวใหญ่นะฮะ อยู่ที่หนึ่งใน หนึ่งหมื่น เปิดยากมากนะฮะ เป็นตัว
Luau cat.
นั่นเองครับผม เป็นตัวใหญ่นะฮะ โอกาสเปิดได้ยากมาก ส่วนตัวอื่นๆก็คือเป็นตัวธรรมดาที่เปิดได้จากตู้เหมือนได้เหมือนกันนะฮะ อ่ะเดี๋ยวดูหน่อยสิว่าตัวนี้มีคนเปิดได้กี่ตัวแล้วสำหรับเจ้าตัวใหญ่ลูเอาแคทนะฮะ มีคนเปิดเจ้าตัวนี้ได้แล้วนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบหก ตัว ถือว่ายังไม่เยอะนะ ตัวนี้น่าจะยากจริงนะครับผม มาครับตามธรรมเนียมฮะ เราจะต้องตั้งชื่อให้กับเจ้าตัวใหญ่ตัวใหม่นี้นะฮะ อ่าบางคนอาจงงว่าทำไมน้องสับปะรดมาประกบข้างสองตัว นั่นก็เพราะว่าผมก็ได้น้องสับปะรดอีกสองตัวนั่นเองนะฮะ จากอีเวนต์รอบที่แล้วก่อนอัปเดตเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั่นเองนะฮะ เปิดได้จากตู้คูณห้าสิบนะฮะ เปิดได้ทีเดียวสองตัวในรอบเดียวนะฮะ อันนี้เปิดได้มานี่ผมยังไม่ได้มาทำคลิปเลยก็เอาโอกาสตรงนี้มาทำคลิปด้วยแล้วกันนะครับ มาตั้งชื่อใหม่ สาม ตัวนี้ ตัวแรก Huge Pineapple Cat ครับผมเป็นตัว rainbow นะฮะ skill buff อยู่ที่ Agility สอง เคลื่อนไหวเร็ว สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ผมจะตั้งให้กับน้องตัวนี้ชื่อว่าน้องโบแล้วกัน เพราะ rainbow ง่ายสุดละ <laughs> ขี้เกียจคิด ตัวต่อมา Huge Pineapple Cat นะฮะ เป็นตัวปกตินะฮะ buff นะฮะ อยู่ที่ Fantasy Coin หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น skill ที่เอาจริงก็ไม่ได้ใช้แล้วล่ะ แต่ว่าเก็บไว้ก่อนเอามาใช้งาน เอามาใช้งานนะฮะ ในการขุดเหรียญขุดกล่องอะไรพวกนี้นะฮะ เน้น damage ผมจะตั้งให้กับน้องคนนี้ชื่อว่าน้องรจนาแล้วกัน น้องสับปะรดชื่อรจนา และตัวสุดท้ายตัวล่าสุดที่เราได้มานะฮะ Huge Tiki Dominus นะครับ ผมจะตั้งให้กับน้องตัวนี้ชื่อว่าน้องกี้แล้วกัน <laughs> คิดไม่ออกบอกน้องกี้ไว้ก่อน และนี่คือสมาชิกใหม่ตัวใหญ่สามตัวนะฮะ ที่เราได้มานั่นเองครับผม เย้ ตอนนี้ผมมีตัวใหญ่แล้วทั้งหมดนะฮะ มีทั้งหมด สามสิบสาม ตัวแล้วนะครับสำหรับตัวฮิวนะฮะ ตัวอื่นที่ไม่ได้ใส่ไว้ก็เดี๋ยวอาจจะเอาไว้ใช้แบบพวกโลก hardcore หรือให้อีก account หนึ่งเอาไปฟาร์มนี่ฮะ อีก account หนึ่งของผม สามสิบสาม ตัวแล้วจ้า ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ที่สอง trillion นะฮะ ถ้ารวมกับค่า อาร์ ไอ พี ของผมนั้น สี่จุดสาม ตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมด หกจุดสาม trillion แล้วครับ อีกไม่ไกลเกินเอื้อมผมอาจจะได้ตัวไททานิกแล้วก็ได้ ตอนนี้สิ่งที่ผมจะทำต่อไปนะฮะ ก็ยังจะเปิดสัตว์เลี้ยงนะฮะ เจ้าตัว Tiki Dominus ตัวเล็กนะครับ เอาไปขายต่อ ยังสามารถทำกำไรได้อยู่นะฮะ ก็จะรีบเปิดและรีบขายนะ ก่อนที่สัปดาห์หน้าน่าจะเหลือประมาณร้อย million <laughs> อีกไม่กี่วันน่าจะลดแล้ว ต้องรีบเปิดและรีบขายนะฮะ แล้วก็ต่อมาคือ Summer Event Quest นะครับผม ตอนนี้ Quest ของผมอยู่ที่เลเวล เจ็ดสิบหก แล้ว เรียกว่าเกินครึ่งแล้ว ต้องรีบทำเพราะว่ามีเวลาอีกแค่สัปดาห์เดียวเท่านั้น มาดูเจ้าตัวใหญ่ตัว Butterfly หน่อยนะฮะ ตอนนี้มีคนเปิดได้แล้วทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ตัว เหลืออีก ห้าสิบสาม ตัวเท่านั้นนะฮะ ใครที่ยังอยากได้ตัวนี้นะฮะ รีบมาเปิดนะครับ ก่อนที่ตัวนี้จะหมดนะฮะ เหลือแค่ ห้าสิบสาม ตัว คาดว่าประมาณ สองถึงสาม วันนี้น่าจะหมดแล้ว เพราะว่าลดไวเหลือเกิน วันละประมาณ ห้าสิบ ตัวได้ ยี่สิบถึงห้าสิบ ตัวได้นะฮะ ส่วนอีเวนต์ Summer Island นี้นะฮะ มาพอดีเลยขอไปดูหน่อยละกัน เป็นอีกอีเวนต์หนึ่งที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่ากว่าจะตีได้ กว่าจะขุดได้ อันนึงนี่โอ้โหใช้เวลาอยู่เหมือนกัน แต่ตอนนี้ผมมี trick แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลองกันในคลิปหน้านะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้กดไลค์กดแชร์ด้วย สวัสดีจ้า จบ